น้องบ่อพลอย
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 โอ้
เดี๋ยวติดตามอยู่ติดตามอยู่
เดี๋ยว ทำไมถึงรู้ว่าเป็นน้องบ่อพลอยคะ
FC ค่ะ
เป็น FC โอ้โห มี FC ตัวน้อยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าวันศุกร์นะคะ วันนี้คุณพ่อก็พาลูกชายกับลูกสาววิ่งออกกำลังกายนะคะ ไปทำงาน โอ้โหโอ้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 เพื่อนๆเยอะเลย ดูพี่บัวนะคะ โอ้ ไหนหมูอ้วนไปทางไหน หมูอ้วนอยู่ไหน พ่อกับลูก ดูบ้านท้ายซะก่อน ดูบ้านท้ายบ้านนี้ซะก่อน โอ้โห บอกแล้วว่าไม่ธรรมดานะคะ วันนี้น้องๆเด็กนักเรียนมากันเยอะแยะเลย มากันเยอะมากเลย เห็นพี่แก้วค่ะ เห็นพี่แก้ว <laughs> โอ้ดูเขากลัวค่ะ ดูเขากลัว <laughs> เออ น้องพลอยเจอเพื่อนๆเยอะเลยวันนี้ โอ้ มีแต่รุ่นพี่เลย ดูเด็กๆตื่นตาตื่นใจกันมากเลยนะคะ
น้องบ่อพลอย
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 โอ้
เดี๋ยวติดตามอยู่ติดตามอยู่
เดี๋ยว ทำไมถึงรู้ว่าเป็นน้องบ่อพลอยคะ
FC ค่ะ
เป็น FC โอ้โห มี FC ตัวน้อยด้วยนะคะ ดูค่ะ โอ้โห อย่าเข้ามาใกล้นะคะอย่าเข้ามาใกล้นะ โอ้ เด็กๆ โอ้มีเป็น FC ด้วยมาจากโรงเรียนอะไรล่ะเนาะ อาจารย์เพื่อนก่อน นี่ถูกจ้าเพื่อน โอ้โห ถูกใจมากเลย โอ้เด็กๆขอจับมือเด็กๆขอจับมือ โอ้พี่บัวห่วงน้องห่วงน้อง ดูค่ะเขากลัวเขากลัวเด็กๆจะมาทำน้องเขานะคะ ดูค่ะ พี่บัวขาวอาจจะพี่บัวขาวจับได้นะคะพี่บัวขาวสวัสดีครับ โอ้ <laughs> โอ้โห โอ้ดูค่ะ มาจากโรงเรียนไหนคะ
อนุบาลสุรินทร์
อ๋อ เด็กในเมืองสุรินทร์ของเรานะคะ โอ้โห ติดตามน้องบ่อพลอยกับพี่บัวขาวด้วย โอ้โห ปลื้มใจมากๆเลยนะคะ มี FC รุ่นเบบีด้วย <laughs> ดูค่ะ ดูพี่บัวนะคะ ให้เด็กๆจับงาจับงวงได้เลย แต่ต้องมีพ่อควานอยู่ด้วยนะคะ โอ้ น้องพลอยมาทักทายเพื่อนหน่อยลูก ดูค่ะ กลัวเพื่อนๆ แล้วทีนี้เพื่อนมาเยอะ โอ้โห <laughs> โอ้ <laughs> เด็กๆขอจับมือ ดูค่ะ ดูค่ะ นี่ โชว์ฟันหลอ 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 <laughs> โอ้ <laughs> <laughs> เดี๋ยวเจอกันที่ลานแสดงนะคะเด็กๆเออเหอะ <laughs> ขอจับน้องหน่อยขอจับน้องหน่อย <laughs> อ่ะ ขอตัดภาพมาตอนมืดเลยแล้วกันนะคะพอดีว่าตอนที่หนูไปถ่ายตอนกลางวันเนาะ <laughs> พอดี เป็นที่ผู้หญิงเขาเป็นทุกเดือนกันนะคะแล้วทีนี้ก็หน้ามืดเลยนะคะ ก็เลยวันนี้ก็เลยไม่ได้ลงคลิปเลยเนาะมาตัดเอาตอนมืดเลยนะคะขอต่อคลิปกันนะพี่ๆไม่ว่ากันเด้อ นะคะก็ เด็กๆก็ได้ไปต้อนรับนะคะเพื่อนๆนักท่องเที่ยว วันนี้นะคะน้องบอดทอยของเพื่อนๆเนาะก็ ดีใจมากที่เพื่อนๆมาหานะคะเพื่อนๆก็ได้ขี่หลังพี่บัวขาวด้วย มีเพื่อนๆเขาบอกว่าอะไรนะพ่อ
เขาบอกว่าเขาเป็น FC น้องบ่อพลอย
เขาเป็น FC น้องบ่อพลอยเขาว่าเขาชอบมากเขาเปิดดูแล้วเขาก็ happy เขายิ้มได้คือเด็กอายุประมาณป.1 ป.2 แหละเนาะ
ใช่ครับ
ป.1 ป.2 แล้วแบบ
เพราะว่าเขาดูแล้วเขามีความสุขก็ happy ครับ
โอ้เขาดูแล้วเขามีความสุข happy นะคะเขาบอกแบบนี้นะคะแม่นิกอุ้ยปลื้มใจมากเลยนะคะที่ คลิปของเราเนาะเด็กๆน้อยดูด้วยนะคะก็แม่นิกนะคะขอเป็นตัวแทนของครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะคะขอบคุณน้องๆนักเรียนที่มาในวันนี้นะคะได้มาเล่นกับน้องพลอยเนาะ ครอบครัวของเราดีใจมากๆเลยนะที่ เด็กๆได้มาหาน้องพลอยจำน้องพลอยได้นะคะจำพี่บัวขาวได้ เนี่ยค่ะ บอกเขาว่าน้องบ่อพลอยพี่บัวขาวตัวจริงโอ้ยเขาดีใจมากเลยนะคะเขาวิ่งมาหากันแบบโอ้โห <laughs> แต่ก็ ถ้าในกรณีนี้นะคะเด็กๆวิ่งเข้ามาเนาะในกรณีที่พ่อควานอยู่แม่ควานอยู่นะคะเด็กๆสามารถจับได้นะคะ เล่นกับน้องพลอยได้แต่ก็ไม่เกินเหตุเนาะนะคะแบบในคลิปนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะน้องๆน่ารักมากๆ แต่ว่าในกรณีที่พ่อควานแม่ควานไม่อยู่นะคะไม่แนะนำให้ เด็กน้อยหรือว่า ใครเข้าไปโดยเด็ดขาดเลยนะคะ เราต้อง save ตัวเราแล้วก็ save ลูกๆของเราด้วยนะคะ วันนี้แม่นิกก็มาถ่ายตอน เด็กอ้วนตัวน้อยๆของแม่นิกนะคะกำลังกินอ้อยอยู่ เพิ่งไปตัดอ้อยกันเสร็จด้วยแหละนะคะก็มืดๆหน่อย <laughs> ส่วนพี่บัวไม่ใช่ว่าไม่ให้พี่บัวกินนะคะพี่บัวก็ได้กินเหมือนกันแต่ว่า ในความที่เขาโตแล้วเนาะฟันเขาก็แข็งแรงนะคะ กัดต้นอ้อยได้แบบคือแบบกัดเหมือนกัดไม้อะค่ะ <laughs> เนาะนะคะเขาก็จะกินได้หมดเร็วก่อนหมดเร็วกว่าอย่างนี้นะคะแต่ ตัดภาพมาที่อ้วนนะคะเขาก็ถามว่าเขากัดได้ไหมเขากัดได้นะคะ และอ้วนเขาก็จะมีความสามารถพิเศษปอกเปลือกอ้อยเองได้ด้วยนะคะเขาก็จะกินช้าตามอายุตามวัยเนาะอย่าง อ้วนอย่างพี่บัวขาวอย่างคุณยายวันนาเนี่ยก็จะกินกันคนละแบบเลยนะคะอ้วนเขาก็จะกินตามภาษาเด็ก พี่บัวก็จะกินเร็วตามภาษาวัยรุ่นนะคะ ส่วนคุณยายวันนาก็จะกินไปเรื่อยๆตามวัยของยายเขานะคะตามวัยของคุณยายเนาะ ตอนนี้เวลาเขากินแม่นิกก็ไม่อยากเดินไปถ่ายใกล้ๆแบบ คือเราอยากให้เขาแบบฟรีสไตล์นะคะเขากินไปเรื่อยๆของเขานะคะเนี่ยอ้วนเขามือเขายังไม่แข็งแรงนะคะ มือหรือว่างวงเขานะคะ ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าพี่บัวเนาะเขาก็จะใช้เท้าช่วยนะคะ อ้วนเหรอพ่อ อ้วนไปไหน
อ้วนมาตามอุ้ม
อ๋อน้องครีมล่ะ
น้องครีมกินข้าว
อ้าว
เดี๋ยวก็มาเลย
โอเคนะคะ อ่ะเดี๋ยววันนี้แม่นิกจะพาไปดูก่อนว่าเราได้เมนูอะไรนะคะ ในรอบ <laughs> เดือนมาเลยนะคะรอบเดือนนี้ อ่ะ โอ้โห เหมาคนเดียวเลยหรือเปล่าคะคุณพ่อ
ใช่ครับ
เหมาคนเดียวเลยนะคะ ก็กระทะนี้นะคะขอขอบพระคุณพี่กิ่งมากๆเลยนะคะที่ ได้สนับสนุนกระทะไอ หมูกระทะให้ครอบครัวของเรานะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเด็กๆแบบตื่นตาตื่นใจมากปกติบ้านเราจะมีแค่เขาเรียกว่าอะไรเตาที่แบบ
เตาถ่าน
เตาถ่านแล้วก็ มันรวมกันเนาะพ่อนะคะพอทีนี้มามี2ล็อกแบบนี้เด็กๆก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ลูกๆหลานๆของแม่นิกนะคะ
กินอร่อยด้วยนะครับ
กินอร่อยด้วยแล้วก็ย่างดีมากๆเลยนะคะขอบพระคุณพี่กิ่งมากๆเลยนะคะสำหรับเตาหมูกระทะนะคะเหมือนรู้ใจหนูเลย <laughs> หนูนี่ชอบกินหมูกระทะมากๆเลยนะคะ โอ้เสียงซูซ่าซูซ่าสายหมูต้องมาแล้วนะคะ <laughs> สายหมูกระทะต้องมาแล้วอ่ะขึ้นมาเลยอะละ
นี่เตี้ยตัว ไอ้เตี้ยอะไรลงวิละยำเราตลาดกันละ
แน่ๆเราอันนี้พี่นิกเดี๋ยวอะละ
ยำเราตลาดกันละจ้ายุ่งกันนี่ จ้าระเว้ยไป
วันนี้มาชวนพี่ๆหิวนะคะเผื่อท่านใดอยู่เมืองนอกเนาะ feel ที่กินที่เมืองนอกกับเมืองไทย เหมือนกันไหมคะพี่ๆขา
ตักไปเลย
แต่เมืองไทยนี่โอ้โห แซ่บนัวทั่วไทยบางท่านก็ทำเองนะคะแต่ว่าหนูนี่ยังไม่มั่นใจในฝีมือตัวเองเท่าไหร่ <laughs> เลยยังไม่เคยทำหมูกระทะเองนะคะอันนี้ก็ไปซื้อเข้ามานะคะ แต่เคยทำเองอยู่นะแต่ว่าหั่นหมูหนามากคุณพ่อหั่นหมูหนามาก <laughs> ก็เลยว่า ขออนุญาตซื้อหมูกระทะกินดีกว่านะคะแต่ว่าน้ำจิ้ม เราบางทีเราก็ถ้าน้ำจิ้มไม่พอนะพ่อเราก็ใช้น้ำจิ้มซุกี้ของทางร้านนะคะ ร้านเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าทำซุกี้ด้วยนะคะ ท่านใดผ่านไปผ่านมาอยากมาแวะชิมแวะทาน ก๋วยเตี๋ยวร้านเราก็มาชิมมาทานได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ไม่ได้เปิดร้านหมูกระทะเด้อพี่ๆขาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแต่มารีวิวหมูกระทะ <laughs> อ่ะ น่าจะพอหอมปากหอมคอแล้วเนาะหมูกระทะนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะไปปิดท้ายด้วยลูกๆของเรานะคะ พี่บัวขาวมองไกลๆก็เห็นแค่งานะคะ ในกล้องมันอาจจะมืดๆหน่อยนะคะพี่ๆขาแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะมันสว่างอยู่นะคะ แต่ว่า โทรศัพท์แม่นิกเองแหละไม่ได้คุณภาพนะคะ ต้องขออภัย ในความไม่สะดวกด้วยนะคะ อะไรคะพี่บัว <laughs> พี่บัวหิวแล้ว โอเค เดี๋ยวแม่นิกขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ พี่ๆ enjoy ทุกท่านนะคะ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ พี่ๆขาขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์ของน้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเป็นกระเป๋า เป็นเสื้อที่น้องวาดเป็นภาพวาดน้องนะคะ พี่ๆติดต่อแม่นิกมาได้ที่ ID Line แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ ติดต่อมาที่เพจน้องบ่อพลอยขี้ดื้อ-Elephant ได้เลยจ้ะ โอเคเนาะหลับฝันดีทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า